สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมจิมมี่นะครับผมจากช่องมิซูมิซูอินเตอร์นะครับผมวันนี้ผมพาทุกคนมาดู Mitsubishi Xpander นะครับผม สองพันยี่สิบสอง นะครับสีดำเงาคันนี้นะครับผมมาดูนะครับว่าของแต่งที่ผมให้ลูกค้าไปเนี่ยครับผมมีอะไรบ้างนะครับบอกเลยนะครับว่าคันนี้แต่งล้นๆแน่นอนครับผม มาดูกันที่อย่างแรกนะครับอย่างแรกที่ผมติดตั้งให้กับคุณลูกค้านะครับผมจะเป็นอักษรนะครับ Mitsubishi Xpander ตรงนี้นะครับผม โอเคครับมาดูกันที่กระจังหน้ากระจังหน้าตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะครับ โอเคชิ้นที่ติดตั้งเพิ่มแล้วดูเข้มสปอร์ตนะครับผม จะขาดไปไม่ได้เลยสำหรับ Mitsubishi Xpander Cross นะครับผมจะเป็นชุดสเกิร์ตหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตของทาง Sport Rider M นะครับผม โอเคครับ มาดูกันที่ด้านข้างต่อเลยครับ ด้านข้างตัวนี้นะครับผมชุดที่ติดตั้งเพิ่มนะครับจะเป็นคิ้วกันศาสตร์นะครับผม ตัวนี้ก็จะมีคิ้วกันศาสตร์มาให้นะครับผม แล้วก็เบ้ารองมือจับครับตัวนี้จะเป็นสีดำด้าน โอเคครับภายนอกแล้วเรามาดูด้านหลังกันต่อเลยครับผม ด้านหลังตัวนี้นะครับผมก็จะมีสเกิร์ตมาให้นะครับผมจะเป็นสเกิร์ตด้านหลังสเกิร์ตท่อคู่ทรงเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ครับผม ส่วนไฟท้ายเส้นสายก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์มาให้สองจุดนะครับผม สองจุดด้านหลังเลยไว้เตือนเวลาถอยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยนะครับผมไปครับ มาอยู่กันที่ภายในนะครับผมภายในตัวนี้นะครับผมก็จะมาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผมที่เปลี่ยนไปนะครับผมแล้วก็ที่เปลี่ยนเพิ่มเติมก็คือตัวนี้จะใส่หน้าจอ Android มาให้นะครับผมตัวนี้จะเชื่อมต่อ Google ได้ดู YouTube ฟังเพลงได้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับผมพร้อมเบรกออโต้โฮตัวนี้ก็จะเป็นชุดเกียร์ ซี วี ที นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดู เบาะที่นั่งแถวสองนะครับว่าผมติดตั้งอะไรเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าบ้างไปกันเลยครับ มาอยู่กันในเบาะที่นั่ง มาอยู่กันในเบาะที่นั่งแถวสองนะครับผม อย่างแรกที่เปิดเข้ามาก็เห็นเลยก็จะเป็นหน้าจอตัวนี้ก็จะติดตั้งเพิ่มให้กับคุณลูกค้านะครับผมสำหรับคุณลูกค้าที่มีบุตรหลานที่มีเด็กๆนะครับผมชอบดูหนังฟังเพลงตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องแอร์ปกติครับผม เดี๋ยวไปดูกันที่ ประตูท้ายครับผมตัวนี้คือไฮไลท์ของเราเลย เอาละครับผมมาอยู่กันที่ประตูท้ายประตูท้ายตัวนี้ครับผมคุณลูกค้า request มาว่าเอ้ย เซลจิมมี่ครับพอดีอยากได้ประตูท้ายแบบเปิดสบายๆครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นประตูท้ายไฟฟ้าติดตั้งมาให้นะครับผม นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นกระบอกโช้คไฟฟ้าที่ติดตั้งเพิ่มมาให้ เวลาปิดเราก็กดปิดได้จากตรงนี้เลยครับ ครับผมตัวนี้ก็ช่วยเรื่องของความสะดวกสบายครับผมเราไม่ต้องเปิดแล้วก็ยกขึ้นนะครับผมไม่ต้องหนักมืออีกต่อไปครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่ด้านหน้าเลยครับไปกันเลย โอเคครับผมมาอยู่กันที่ด้านหน้าแล้วนะครับสำหรับ Mitsubishi Xpander สีดำนะครับท่านใดสนใจนะครับผมแอดไลน์มาคุยรายละเอียดกันที่ด้านข้างนะครับหรือจะโทรมาที่สายด่วนนะครับเบอร์อยู่ด้านนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็มาจับมาจองรถ Mitsubishi กับเซลจิมมี่ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ Mitsubishi เอ่อ มิตซูอินเตอร์นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้คลิปหน้าจะมีอะไรเด็ดๆมาให้ดูอีกก็อย่าลืมติดตามกันในคลิปหน้านะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ